แรงจัง ไม่ได้
จริงไม่ได้จริง จริงเหรอ
ไม่ทำแล้ว
ยอมเหรอ
เอาปากเก่าให้แล้วนะ
สวัสดีครับมิดไมล์ Beep Beep กลับมากันอีกครั้งนะครับใน อี พี สิบเจ็ด นะครับโหช่วงนี้โควิดฮะก็เลยห่างหายกันไปนิดนึงแต่ยังไงสัญญากันแล้วก็เป็นสัญญาครับพาสาวๆสวยๆมานั่งรถซิ่งกันแน่นอนวันนี้ อี พี สิบเจ็ด ผมพาน้อง
ใบเฟิร์นค่ะ
โอ้โห น้องใบเฟิร์นนะครับน้องใบเฟิร์นแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ก็ตอนนี้อายุ ยี่สิบ แล้วค่ะ แล้วก็ทำพวกแบรนด์อยู่ แล้วก็มีช่อง YouTube ค่ะชื่อใบเฟิร์นเหมือนกัน
ครับ โอ้โหเด็กรุ่นใหม่นะอายุน้อยมากมีกิจการของตัวเอง
I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like day by day. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like day by day. Like day by day.
โอเควันนี้เราจะพาสาวสวยใบเฟิร์นนะฮะโอ้โหอายุน้อยมาก ยี่สิบ ปีมานั่งทำ mission ของเรากันทั้งสามรูปแบบเดี๋ยวว่ากันครับว่ามันจะมันสะใจแค่ไหนให้กำลังใจน้องด้วยนะครับ
ทะเบียนสวยต้องที่โชคดีทะเบียน One Stop Service เว็บเดียวจบ ครบทุกวงจรเรื่องรถ มั่นใจบริการปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
พร้อมนะครับ
หนูจับอะไรได้บ้าง
ไป จับได้
โอ้น่ากลัวมากแม่ โคตรน่ากลัวเลย
ใครตั้งชื่อให้ครับ
แม่ค่ะ
โอ้แม่นะโอ้ชื่อก็สวยแล้วว่าลูกก็เลยสวยตามนะครับ
โอเคอ้วกแตกก็แน่ น่ากลัวมาก
ชอบผู้ชายแนวไหนครับใบเฟิร์น
อะไรนะคะ ชอบผู้ชายเข้มๆค่ะแบบว่า
เข้มเท่
ไทยๆ ใช่
คิ้วเข้มๆหนวดเข้มๆอะไรอย่างนี้
หน้าไทยๆใช่แล้ว
อ๋อชอบหน้าไทย
เราก็ชอบแบบว่า ถ้าฝรั่งก็เหมือนแบบว่ามีไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยใกล้แล้วใกล้รอดแล้ว
เรากลัวอะไรที่สุดครับ
กลัวผีค่ะ
เคยเจอไหม
ไม่เคยค่ะ ไม่อยากเจอด้วย ไม่ขอเจอ
จะเจอแต่ผีผ้าห่ม
โอ้ยแมทหลุดแล้วแมทชิว
ใส่ไปใส่ไปส่วนไหนของร่างกายครับที่คิดว่า ไม่ชอบที่สุดอะเอางี้ก่อน
ไม่ชอบที่สุดหรอกค่ะ
อยากปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก้นค่ะ
ก้นนะอ๋อเป็นคนไม่มีก้น
ใช่ แต่ว่าแบบก็ไม่ได้ซีมากแต่ว่าเหมือนแบบว่าหนูเคยแพ้ผ้าอนามัยอะค่ะ แล้วมันก็แบบเป็นรอยตอนนี้มันก็ยังไม่หายเลยใช้แบบครีมใช้อะไรแล้วก็ยังไม่หาย
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ
โหพี่ขับเก่งมากเลย
โอ้ยชมตัว
หนูขับรถยังไม่เป็นเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวนี้ขับง่ายเดี๋ยวรถมันขับเองแล้วแต่ที่ทำธุรกิจนี่ทำอะไรเนาะ
เออเป็นแบรนด์ค่ะมีกันแดดกับเซรั่มใช่
อ๋อครีม โอ้ก็ดีนะ แล้วร้อนอย่างนี้เดี๋ยวลองมาทาหน่อยดีกว่านะ
เออ
บอลยังอยู่นี่
ยังอยู่ค่ะ
เออ โอเค อ๋อชอบผู้ชายเข้มๆนะ
ใช่
เออแล้วมีแฟนยังครับ
มีแล้วค่ะ
โอ้โหน่ารักจริงๆเลยปรบมือให้ครับสปิริตแฟนมาส่งด้วย แฟนมานั่งรอถ่ายเลย
เดี๋ยวมาได้รอ
อืมโอเค โอเคนะก็เรียบร้อยเนาะประมาณนี้ก็ถือว่าสนุกกันไปครับโอ้โหเห็นไหมบอกแล้วว่าสบายๆ
น้องยังอยู
ลูกบอลก็ยังอยู่นะโอเคถือว่าสนุกไหม
่ สนุกค่ะ
สนุกนะ
ไม่เคยไม่เคยนั่งรถแบบนี้
โอ้โหฮะเดี๋ยวรอไปดูครับว่า mission ต่อไปครับน้องใบเฟิร์นจะทำได้กี่ตัวดีกว่าใน mission ปิดตาเปลี่ยนบาร์นะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ โอเคครับก็เข้าสู่ mission ที่สองนะฮะของวันนี้ครับคือ mission ปิดตาเปลี่ยนบรา แหมน้องใบเฟิร์นเคยดูบ้างไหมครับ
เคยค่ะ
แล้วรู้สึกว่าเราจะทำได้ไหมครับ
คิดว่าน่าจะทำได้ค่ะ
อืมปกติเป็นคนเปลี่ยนบาร์เร็วไหม
เร็วค่ะเพราะถ่ายแบบไงต้องเปลี่ยน
โอ้ อ๋ออย่างนี้โปรอยู่แล้ววันนี้เราเตรียมมาทั้งหมดนะครับสี่ตัว
อยู่แล้ว สี่ตัว
แหมเดี๋ยวลองมาดูกันมาลุ้นกันว่าน้องเขาจะทำได้ครบสี่ตัวหรือเปล่านะฮะพี่จะวิ่งไปตรงนี้ฮะไปกลับไปกลับไปกลับประมาณสิบรอบนะครับแล้วเดี๋ยวลองดูว่าเราจะได้กี่ตัวกัน
ได้ค่ะ
โอเคแต่ก่อนอื่นฮะเหมือนเดิมครับเพิ่มความยากเราจะต้องเสี่ยงนะฮะว่าเราจะได้อันไหนนะฮะว่าจะได้อันปิดทึบหรือว่าอันซีทูนะฮะ เอ่ออันปิดทึบนี่น่าจะเป็นหัวแล้วกันอันนี้ก้อยนะฮะแต่พี่เสี่ยงทายให้แป๊บ ก้อยครับโอ้ได้ซีทรูไปนะครับอ่าใส่เลย
โชคดี
ถือว่าโชคดีไป โอเคเมื่อพร้อมแล้วนะครับเราจะไปกันเลยเนาะ พร้อมนะครับ
หนูดึงได้เลยนะ
สามพร้อมไหมพร้อมไหมสามสองหนึ่งไป
โอ้โหจะทรงตัวอย่างไงเนี่ย แล้วติด belt ด้วย โอเคหนูว่าหนูทำไม่ได้
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆต้องมี belt อ่ะไปนั่งตัวแล้วปิวอ่ะ มันจำเป็นต้องมี belt
แล้วก็ติด belt ด้วย
เออ
เอาเลย เร็วเกิน ถ้าหนูใส่แบบไม่เข้าไปข้างในได้ไหม
ได้เอาเลยเอาแบบที่มันพอเอามาใส่ได้นิดหน่อยก็โอเคอะ
อ่ะ
รอบที่สอง
ได้แล้วหนึ่งตัว โอ้โห เอาเสื้อในร่วงออกมาแล้ว ได้แล้วตัวหนึ่ง
รอบที่สามดีเยี่ยมครับหนึ่งตัว
หนูว่าได้จะได้ตัวเดียวเลย แรงจัง พี่แกล้งหนูปะเนี่ย
ไม่ใช่รถมันลื่นสี่
ติดตะขอยากมากเลย
อ่ะฮะ ใช้ปากได้นะกัดกัดแม่งไปเลย <laughs> ใช้ปากคาบเลยก็ได้ โอเครอบที่ห้า
ได้สองตัวแล้ว
สองตัว
สองตัว
วู้ฮู้
โอ้โหเหนื่อยมากเหนื่อยกว่าวิ่งอีก
เหนื่อยจริง
โคตรเหนื่อย โอ้โห โอเครอบนี้หนูไม่ว่าจริงแล้ว อ้า
คนขับมันเหนื่อยด้วยเนี่ยโอ้ยไอ้สนามแม่งดูไปดูมาแม่งยากไปว่ะ อีกตัวละนะสองใช่ไหม
สองค่ะ
โอ้ยเก่งแล้วเก่งแล้วไปไปดูดูสี่ไหวไหม
ถ้าไม่นับติดตะขอนี่คือ
อะไรแล้ววะเนี่ย แปด
แปดแล้วเหรอเร็วจัง
นี่ เก้า
ได้แล้ว สามตัว
โอ้สามแล้วนะครับ เก่งนะครับเนี่ยโอ้โหธรรมดาที่ไหนอ่ะ
นี่อีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หนูว่าไม่น่าทัน
เก่งมากแล้วสิบแล้วเย้หมดเวลา
ได้สามตัว
โอ้เก่งครับเก่งเก่งเก่ง
เหนื่อย
สุดยอดครับสุดยอดสามตัวนะฮะแล้ววันนี้เราปรับ config สนามบ้าๆบอๆด้วยโอ้โห ขับไปขับมานี่ค่อนข้างเหนื่อยนะ
หนูก็เหนื่อย
เหนื่อยกว่า เออเหนื่อยหมดเลยโอ้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับกับน้องใบเฟิร์นสามตัวนะฮะ
เหนื่อยมาก
ที่เราขับตรงนี้ทั้งหมดสิบรอบนะฮะโหเล่นเอาผมเนี่ยหายใจไม่ออกเพราะว่าใส่แมสสองชั้นด้วย โอ้เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เป็นการนั่งรถที่เหนื่อยที่สุดที่เคยนั่งนะ
แล้วเป็นการ แล้วเป็นการเปลี่ยนบรานะที่ถือว่าทุลักทุเลที่สุดไหม
ใช่ค่ะ ไม่อยากเห็นหน้าตัวเองใน YouTube เลย
อ่าครับฟอกเอ่อรายการมิดไมล์เราสนับสนุนให้เราสาวเปลี่ยนบาร์เร็วๆนะฮะฝึกไว้ <laughs> เวลาแม่มาจะได้หนีทันไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> โอเคไปดู mission สุดท้ายนะครับ ว่าน้องใบเฟิร์นนะฮะ
หอบหมดแล้ว
จะ <laughs> น้องใบเฟิร์นจะนั่งเอ็มสูบโป่ง ได้กี่ลูกอย่างนี้ดีกว่าอ่าไปลุ้นกัน
จะรอดไหม
ครับ มาครับ เข้าสู่ mission นะฮะ last mission ของเราครับ กับ mission นั่ง M สู่โป่ง สุดยอดครับ เสียวาร์ปครับ <laughs> mission นี้เสียวาร์ปแน่นอน
จะอ้วกแล้วค่ะ
โอ้ยตายแล้ว <laughs> สามสองหนึ่งไปครับ
โอ้โห รั่วด้วย
ไม่อะไรกระเด็นวะ
ลูกบอลกระเด็น
ไม่ลูกโป่งกระเด็น
โอ้
โอ้โหใช่ใช่ใช่อุ้ยขาเขียวแน่เลยงานนี้
กระแทกกันนี้อย่างเจ็บเลย โอ้
โอ้โห
โห
โอ้ยดังปึ๊กเลยอะ
แล้วมึงเลยค่ะหนูก็แค่นี้
โอ้
ลุกไม่ขึ้นเลย
แฟนเอาพี่ตายแน่เลย
พี่ไม่ได้
จริงไม่ได้หรอกลูก
ทำไม่ได้
จริงเหรอ
ลุกไม่ขึ้นน่ะ
ขยมขยมสิขยมหน่อย ขยมขยมสิ
ไม่ไหว
เออมันไม่ขึ้นเลยเหรอสักลูก
เออมันไม่ขึ้นเลยอ่ะ
เอ้ยเมื่อกี้ยังซ้อมยังดีอยู่เลยนะ
โอ๊ย มันแบบลมมันออกอะ
เราบอกครับ อู้ยมันมันนี่ลายแบบยากเลย
โอเคไม่ทำแล้ว
ยอมเหรอ
เอาปากเป่าแทนได้ปะ
อ่ะโอ้ย มันจะดีเหรอ
ไม่ได้อะลุกไม่ขึ้นอะแล้วลมมันออกด้วยอะทำอะ
ป่าแมวครับช่วงนี้เราจะเราจะงดการใช้น้ำลายครับ ไม่ดีครับ
ไม่
ลองดูลองดูเอาสักลูกหน่อยสักลูกหน่อย
ไม่ขึ้นอ่ะ แล้วมันติดมันแบบว่าจับแล้วมันลมออก เนี่ยเห็นปะลมออก
อ่าฮะ
หนูไม่ทำแล้วหนูเหนื่อย
เอานั่งเฉยๆเว้ย
โอ้เวียนหัว
มองไกลๆลูกมองไกลๆถ้าเวียนหัวต้องมองไกลๆอย่าไปมองไกลๆ
หนูมองเห็นดาวอังคารแล้ว
เออมองทะลุไปนู่นเลย
ไม่ทำแล้วยากมาก
โอเคโอเคก็ถือว่าจบกันไปนะครับไม่เป็นไร ก็ เอาว่าใบเฟิร์นทำได้สุดยอดมากเลยได้ไปศูนย์ลูกโอเคหรือเป็นไปว่าไอตัวเครื่องสูบเรามันเสียแล้วอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่สุด
โอ้ โอเคสุดยอด อ่ะทีนี้ได้นะ
ไม่ได้เนี่ยลมออก
ออกได้อยู่ โอ้ โอเคโอเคก็ถือว่ายกผลประโยชน์ไปนะครับถือว่าก็วันนี้ก็จบไปครับแหมตบมือให้ความน่ารักสดใสของน้องใบเฟิร์นหน่อยเร็ว โอเค
เออ
น้องใบเฟิร์นช่วยให้วาร์ปเวิร์บอะไรหน่อยครับ
ค่ะก
ติดตามน้องได้ที่ไหน
็ Instagram นะคะ B A I I F E R N N T C ค่ะ
ครับ
แล้วก็ Facebook ณัฐชาปณิธานธรรม แล้วก็ YouTube ชื่อใบเฟิร์นค่ะ
ครับแหมติดตามน้องเขาด้วยนะไปอุดหนุนอะไรได้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะแบรนด์เครื่องสำอางค่ะ
โอ
พูดไม่รู้เรื่องแล้วโอ้
เออไม่ไหวละโอเคแล้วไว้พบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับกับมิดไมล์ Beep Beep นะครับเราจะกลับมากันอีกแล้วก็ ขอให้ทุกคนนะช่วยกันแล้วก็ stay safe แล้วก็หวังว่าหลังล็อกดาวน์เราจะได้เจอกันแล้วสนุกกลับมาสนุกกันอีกครั้งแบบเต็มที่นะได้เข้าไปเล่นในสนามสักทีถ้ายังไงคลิปนี้ไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย แม่น่าเสียดายครับแหมด้วยร่างกายบอบบางของน้องใบเฟิร์นนะฮะตัวเล็กนิดเดียวคงไม่สามารถทนแรงเหวี่ยงนะฮะใน session สุดท้ายของเราได้แล้วก็รวมไปถึง mission สูบโป่งเนี่ยถือว่าทำไม่ได้สักลูกเนี่ยน่าเสียดายเลยไม่ได้เห็น action อะไร วิววิวของน้องเขาเลยฮะก็ถือว่าจบกันไปครับไม่เป็นไรก็ถือว่า ที เค โอ ไปเรามาดูครับตารางรวมครับว่าน้องใบเฟิร์นนะฮะจะได้ที่เท่าไหร่บนตารางนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดานะครับขึ้นมาเป็นอันดับสามนะฮะเพราะว่าเปลี่ยนบาร์ไปได้สามตัวนะฮะสกอร์เลยขึ้นมาได้สามแต้มนะฮะขึ้นมาเป็นอันดับสามของเรา โอเคเราไปลุ้นกันใหม่กันอีกครั้งนะฮะในคลิปต่อไปครับ อี พี สิบแปด ว่าผมจะพาสาวๆสวยๆที่น่ารักกว่านี้หรือว่าจะเจ๋งเด็ดขนาดไหนเนี่ยยังไงช่วยติดตามกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับไปก่อนครับบ๊ายบาย